พามาดูต้นไม้ ต้นไม้หน้าแล้งเนาะที่ออกดอกหน้าแล้งเนาะ ต้นไม้ชนิดนี้นี่เขาเรียกต้นจานเนาะ เป็นต้นจานเรียกต้นจานเนาะเพื่อน เขาจะออกดอกหน้าแล้งสวยมากๆเลยค่ะ แถวบ้านเรายังมีอยู่เยอะ ต้นจานเนี่ยบางคนเขาก็เอาไปปลูกนะคะเป็นไม้ประดับเนาะ แต่ว่าต้นนี้ใหญ่แล้วค่ะหลายปีแล้ว แล้วมาดูก็จะเจอ ทางมาก็จะแวะมาดู เขาจะออกดอกอย่างนี้แหละค่ะ สวยมากเลยดอกจานน่ะ เห็นไหม สวยจริงๆเลยอ่ะเป็นพวงเป็นพวงสวย ต้องหาเบี้ยไปปลูก หาเบี้ยไปปลูกได้บางต้นเล็กๆก็ออกดอกแต่ว่าต้นนี้เขาอายุหลายปีแล้วเนาะเพื่อนๆเนาะ อายุหลายปีแล้วก็อ่ามีรังนกด้วย อายุหลายปีแล้วเขาก็เลยสูงใหญ่เนาะเพื่อนๆ ต้นจานต้นใหญ่ๆอย่างนี้ก็สวยดีเหมือนกันเนาะหน้าแล้งนี่ เราเจอก็จะหยุดนั่งเล่น สวยเนาะเพื่อนๆ ดอกใหญ่สวยมาก เดี๋ยวสักหน่อยสักหน่อยก็จะออกเต็มเลยค่ะตอนนี้เขาออกเป็นบางกิ่งเนาะ สักหน่อยเนาะแรงๆอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็ออกค่ะ เป็นต้นไม้ที่ทนแล้งชนิดหนึ่งเนาะเพื่อนๆสวยไหมคะเพื่อนๆ บ้านเรายังมีอยู่นะ พามาดูต้นจานค่ะคลิปหน้าค่อยว่ากันเนาะบ๊ายบายเพื่อนๆบ๊ายบาย